สวัสดีครับพบกับทีมงานช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับกับโครงสร้างสวยๆน้ำแรงๆนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูน้ำนะครับ โอ้ ลูกเจ้าของงานเล่นน้ำเลยนะครับเนี่ย <laughs> เย็นไหมเย็นไหม น้ำแรงมากเลยครับ เรามาสัมภาษณ์เจ้าของงานกันนะครับ สวัสดีครับพี่พี่อยู่บ้านอะไรครับ
อยู่บ้านทับม้าตำบลนาทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม
เป็นไงครับพี่ผลงานช่างน๊อตโอเคไหมครับ
ก็ เห็นน้ำแล้วก็โอเคครับน้ำออกดีมาก
ครับ
ช่วงแรงๆอย่างนี้ก็ถ้าใครจะใส่ก็ใส่ได้เลยเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าน้ำขาดหรือไม่ขาด ถ้าน้ำมันขาดเราจะได้ เพิ่ม ไอ้ความแรงของไอ้ submerse เข้าไปอีกหรือว่าหย่อนลงไปอีก
ครับพี่
ทำไมถึงเลือกใช้
ทำไมถึงเลือกใช้ทีมงานช่างน๊อตโซล่าเซลล์ครับ
ที่เลือกใช้ทีมงานช่างน๊อตโซล่าเซลล์ก็เพราะว่าเขามีบริการหลังการขาย ที่ว่า ปั๊ม หรือว่ากล่อง control มีปัญหาหรือว่าแผงมีปัญหาอย่างนี้เราโทรไปเขาก็จะมาบริการ service ให้เราทันใจ ไม่ต้องไปรอ
ครับพี่
ขอบคุณ
ครับพี่ ขอบคุณมากครับพี่
ครับขอบคุณครับ
ครับ ขอฝากผลงานไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม
ครับ
ครับชมน้ำแรงๆกันเลยนะครับ <laughs> สวัสดีครับ